เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest นะครับผมก็ได้มีการอัป patch ใหม่อีกหนึ่งรอบแล้วนะครับผมรอบนี้เนี่ยก็มีอะไรสำคัญสำคัญเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับแล้วก็เกี่ยวกับพลังด้วยนะครับที่จะช่วยเพิ่มให้เราเนี่ยได้อีกเยอะมากๆนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะฮะว่า รายละเอียดนะครับที่เขาได้เพิ่มเข้ามาใน patch นี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยครับกิจกรรมนี้นะครับผมวันที่ ยี่สิบหก นะครับถึง สามสิบ นะเวลาตีห้านะครับผมการวัสดุ supply เนี่ยการหรือการอัพดาวนะฮะ จะได้รับโอกาสนะครับอัพก็คืออัตรา drop เนี่ยจาก สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะปึ๊บนี่ครับกดไปสู่เลยฮะ นี่ขึ้นป้ายก่อนเลยนะครับการ์ดอัพดาวนะครับอัตรา drop เนี่ยเพิ่มขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ <laughs> มีจำกัดเวลาด้วยอันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้ดองเอาไว้เลยนะครับก็มีเท่าไหร่ก็สุ่มหมดนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่คิดว่าเขาจะมีกิจกรรมนะครับเพิ่มอัตรา drop เข้ามาจริงๆนะฮะ <laughs> เดือนนี้เดือนนี้มีเหมือนกันไหม อันนี้ไม่มีนะครับมีแค่การ์ดอัพดาวอย่างเดียวนะฮะอ่าเดี๋ยวเราลองสุ่มกันดูดิปึ๊บ ได้ชิปเฉพาะนะครับจริงๆเนี่ยต้องสุ่มทั้งหมดนะครับอัตรา drop เนี่ยมันก็คือเพิ่มมา ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ก็ไม่ได้เพิ่มอะไรเยอะแยะเท่าไหร่นะครับก็ลองสุ่มดูกันได้นะครับสถานี supply นะอ่ะ ก็อย่างที่สองเนี่ยเมื่อกี้เกี่ยวกับดาวไปแล้วใช่ไหมอันนี้ก็ยังอยู่ที่ดาวอยู่นะครับนั่นก็คือการอัพดาวม่วงนั่นเองนะครับผมมีมาแล้วนะครับนี่ การอัพดาวม่วงนะครับคืออะไรนะฮะก็คือการปลุกตื่นตรงนี้นะครับผม ปึ๊บ นี่มันจะเป็นการอัพดาวสีม่วงนะครับเนี่ยอย่างสมมุติผมห้าดาวแล้วนะพออัพไอ้พวกนี้ครบเนี่ยเนี่ยอันนี้ใช่ไหมมันก็จะใช้อันเนี้ยใช้แผ่นดิสนะครับ เอ จี ไอ หนึ่งนะครับก็ปลุกปลุกตื่นฝึกอาวุธนะครับเนี่ยหรือว่าอันนี้เนี่ยเป็นแผ่นดิส เอส พี ไอ นะครับอันนี้เนี่ยก็เหมือนกับเราอัพปลดขีดปกติทั่วไปเลยนะครับแต่เปลี่ยนจากไอตาเนี่ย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 เปลี่ยนจากไอตาท้าสู้บอสเนี่ยเป็น ตาแผ่นดิสแทนนะครับผมเนี่ยเราก็อัพนะครับเต็มขั้นสอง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 ให้หมดนะครับผมแล้วเราก็กดพัฒนานี่แล้วเราก็ต้องใช้ไอ้ไอ้การ์ดตัวนี้ด้วยนะครับ skill ฮีโร่นะครับผมแล้วเราก็กดพัฒนานะครับเราก็จะได้เป็นหนึ่งดาวม่วงขึ้นมาแทนนะครับผมมาตรงนี้เนี่ยช่วยอะไรได้บ้างนะครับเราก็สามารถดูได้นะครับพัฒนา เอช พี นะครับเพิ่มหกร้อยนะครับผมนี่ แล้วก็หนึ่งดาวเนี่ยเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ สองดาวเนี่ยอัตราคีนะครับเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและสามดาวนะครับระดับ critical เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึงห้าดาวนะครับผมก็จะเป็น skill passive นะครับขึ้นว่ายอดนะครับผมยอด skill passive up level นะครับก็จะเป็นเหมือนการอัพ ห้าดาวเลยนะครับผมแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็จะเพิ่มความโหดขึ้นมาอีกนะครับแถมเพิ่มพลังให้เราเนี่ยเยอะมากๆนะครับสำหรับการอัพดาวตรงนี้นะฮะแล้วก็ เวลาเราอัพดาวเนี่ยเราก็ต้องใช้เศษฮีโร่ด้วยนะครับเป็นเศษโซนะครับเราก็สามารถกดผสานตรงนี้ได้นะครับเนี่ยปุ๊บ นี่เขาก็จะหักนะครับผมใช้เศษฮีโร่ธรรมดาเนี่ยสามชิ้นนะครับเท่ากับหนึ่งเศษโซดาวม่วงนะครับผมหนึ่งเศษนะครับผมเอาง่ายๆคือสามเศษธรรมดาเท่ากับหนึ่งเศษม่วงนะครับผม อ่าตรงนี้เราก็สามารถกดประสานได้นะครับแล้วก็การหาของเนี่ยหายังไงนะครับ เราก็กดเข้าไปเลยเขาจะมีบอกนะนี่ไปที่ปลุกตื่นฝึกฝน อาวุธนะครับหรือว่าเรามาที่นี่ก็ได้นะครับสำรวจนะครับผมกดมาปุ๊บนี่แล้วเรามาที่ฝึกฝนปลุกตื่นตรงนี้นะครับกดเลยปุ๊บ นี่เขาจะมีให้เรากดสู้นะครับโดยแต่ละอันเนี่ยก็จะมีวันบอกนะครับว่าเปิดวันไหนบ้างอย่างฝึกอาวุธเนี่ยก็จะมีวันจันทร์วันพุธวันศุกร์และวันอาทิตย์นะครับฝึกต่อสู้เนี่ยจะมีวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์นะครับก็คือเอาง่ายๆนะครับ มันจะเปิดสลับกันอย่างละสองอันไปเรื่อยๆนะวันนี้เนี่ยเป็นสายต่อสู้สายพลังนะเดี๋ยวผมเข้าให้ดู โดยแต่ละอันเนี่ยก็จะมีระดับที่ต่างกันไปนะครับเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บถึงระดับที่ชั้นที่เจ็ดนะครับผมเลเวลเก้าสิบสี่ถึงจะเปิดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองลงด่านให้ดูรอบหนึ่งละกันนี่ ปึ๊บมาแล้วครับเราก็เล่นเหมือนเคลียร์ด่านปกติธรรมดาเลยนะครับกดอัตโนมัติก็ได้นะเพราะด่านแรกมันง่ายๆอยู่แล้วเนี่ย ตีแค่รอบเดียวนี่ก็จะตายหมดแล้วนะฮะ ปึ๊บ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 ประมาณนี้นะฮะ อ่าแล้วก็มีกลุ่มที่สองนะครับผมก็กดตีปกติเลยนี่เขาจะตีเราแทบไม่เข้าเลยนะครับชั้นที่หนึ่งคือบางมากนะครับ ชั้นที่หนึ่งคือเคลียร์ง่ายมากๆโอ้โหติดกระดูกหักด้วย เรียบร้อยครับคิงเคลียร์ไหมอ่าเหลืออีกหน่อยนึงอะตอมิกกวาดครับผมตอนนี้เนี่ยปุ๊บโอ้โหไปครับ เรียบร้อยครับเนี่ยพอเราเคลียร์เสร็จแล้วนะครับเราได้แผ่นดิสมานะครับได้ skill ฮีโร่มานะครับเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับผมเราก็สามารถเอาไปอัพตัวละครของเราได้นะเดี๋ยวไว้ผมอัพถึงดาวม่วงแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับนี่แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเข้ามาใหม่อีกหนึ่งอันนะครับที่ผมชอบมากๆก็คือนี่ครับผม เพิ่มรางวัลการผ่านด่านนะครับขวามือบนตรงนี้ครับผมปุ๊บ ไม่ใช่อะไรครับแจกตั๋วแดงนะครับผมแจกตั๋วแดงสุ่มอัญเชิญขั้นสูงนะครับนี่ผ่านบทที่หนึ่งได้สองใบผ่านบทที่สองได้สามใบเป็นห้าใบแล้วนะครับนี่แล้วก็แจกตั๋วเหลืองด้วยนะครับบทที่สี่ สองใบบทที่ห้า สามใบนะครับบทที่เจ็ด สองใบบทที่แปด สามใบโอ้โห มีพวกกาสปายพวกอะไรด้วยนะโอ้โหแจกเยอะมากๆนะครับยันบทที่สิบห้าเนี่ยแจกสิบใบนะครับผมโอ้โห ก็สำหรับใครนะครับที่ไม่มีนะครับผมนี่ผมกดรับเลยนะผมยังไม่ได้กดรับเลยเนี่ยพอเรากดรับมันก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับอันไหนที่เราเคลียร์ไปแล้วนะฮะนี่โอ้โหเดี๋ยวได้สุ่มอีกรอบครับเดี๋ยวได้เกลือกันอีกรอบนะฮะ คุณผู้ชมรอเลยนะครับเดี๋ยวได้เกลือกันอีกรอบนะครับผมอ่ะก็ผ่านไปแล้วนะครับถึงเรื่องดาวม่วงนะครับกับการปลุกพลังนะครับผมและก็ที่เพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ยนะครับนี่ครับผมชุดว่ายน้ำอะตอมิกนะครับสุดเท่จริงๆครับโอ้โหดูครับจะเท่ไปไหนนะครับโอ้โหถือดาบแล้วไปชายหาด <laughs> โชว์ซิกแพคซะด้วยนะอะตอมิกนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะได้จากกิจกรรมนะครับก็คือนี่ครับผมกิจกรรมลดราคานะครับก็คือเราต้องเติมนะครับเราถึงจะได้นะครับเนี่ยเราต้องเติมถึงขั้นที่วันที่ห้านะครับฉลองหนึ่งร้อยวันนะก็คือเติมหกสิบเก้าบาทวันที่สองเติมเก้าสิบเก้าวันที่สามเติมสามร้อยสิบเก้าจนถึงวันที่ห้าเติม หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับก็จะได้เป็นชุดว่ายน้ำนะครับอะตอมิกนะครับเท่ๆนะครับผมอ่าแล้วก็ต่อไปเนี่ยที่เพิ่มเข้ามานะครับก็จะเป็นในส่วนของ figure นะครับ figure เนี่ยก็จะเพิ่มชั้นขึ้นมาเป็นชั้นที่สิบสองนะครับนี่เดี๋ยวผมพาไปดูปุ๊บนี่ครับชั้นที่สิบสองเนี่ยก็จะเพิ่มเข้ามานะครับก็จะเพิ่มเข้ามานะครับเป็นราชาน่านฟ้านะครับราชาทะเลลึกนะครับแล้วก็ราชาใต้ดินนะครับผมสามตัวนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ช่วยเพิ่ม damage หรือพลังให้เราเนี่ยอีกเยอะมากๆนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะชอบในส่วนของตรงนี้นะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่มีมาเหมือนกันนะครับก็คือปลุกตื่นนะครับนี่อ่าก็คือถ้าเราอัพเป็นดาวม่วงเนี่ยหรืออัพปลุกตื่นเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มพลังเหมือนกันนะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ยอ่าก็เรียกได้ว่าเพิ่มสองชั้นสองต่อเลยนะฮะ ตรงนี้ก็ถือว่าดีมากๆอีกหนึ่งอันนะอ่าแล้วก็อีกอันนึงนะครับที่กิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับก็คือร้านคันโตนะครับผมนี่ ดูรางวัลนะครับก็จะได้เงินหนึ่งแสนนะครับกับแพ็กสุ่มการ์ดรูปร่างนะครับนี่แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นตั๋ว supply อัพดาวนะครับผมแล้วก็ชิปประวัติแล้วก็เงิน สองร้อยเค นะครับนี่แล้วก็รางวัลนะครับทั่วไปนะครับที่เขามีตัวอย่างให้ดูนะครับนี่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นพวกตาอัพดาวนะครับหีบแผ่นนะครับอุปกรณ์สีม่วงนะครับ แล้วก็พวก skill ฮีโร่อะไรอย่างนี้นะครับผมที่ใช้อัพ ดาวม่วงอัพอะไรต่างๆนะครับผมนี่ และการอัพนะครับผมหรือว่าการเล่นกิจกรรมนะครับก็คือนี่ครับจะมีสาหร่ายนะครับผมมีไข่ไก่นะแล้วอีกอันนึงเนี่ยคืออะไรอ่ะอีกอันนึงเนี่ยคือแครอทนะครับผมก็มองไม่ออกว่ามันคือแครอทยังไงอาจจะเป็นแครอทนึ่งหรือเปล่า <laughs> ก็คือวิธีการได้ของมันเนี่ยก็คือลงพวกด่านนะครับ dungeon หลักนักกล้านะครับผมหรือด่านท้าสู้บอสอะไรต่างๆนะก็จะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับได้รับสาหร่ายนะครับผมและทุกครั้งนะที่ผ่านด่านท้าสู้ราชานะครับผมกับหายนะอะไรพวกนี้เนี่ยด่านฝึกฝนทักษะนะครับก็จะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับได้รับไข่ไก่นะครับ และทุกครั้งนะครับที่ผ่านด่านภารกิจฝึกขั้นสูงนะครับขั้นพิเศษนะครับสำเร็จ quest house อะไรพวกนี้เนี่ยก็จะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับได้รับแครอทนะครับผมสามารถใช้เพชรนะครับซื้อสาหร่ายไข่ไก่ใช้เท้าอ๋อมันคือหัวไชเท้านะครับผม <laughs> ไม่ใช่แครอทนะฮะอ่าโอเคโอเคเนี่ยนะครับก็สามารถเล่นได้ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะวันนี้เนี่ยก็จะมีให้ทำหนึ่งครั้งกับทำห้าครั้งนะครับก็ลองเล่นกันดูนะครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนะครับและรายละเอียดหลักๆนะครับใน patch นี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นดูกันได้นะครับเดี๋ยวดาวม่วงแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ